มา
เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นนิพากันโดยเอา perk ไปเหมือนกันไปสวด รู้สึกว่าผีมันโกงขึ้นเราก็ต้องสวดไวขึ้น ลองดู แต่ด้วยความที่ว่าตัวพวกเราบางนะเนี่ย มองหลังตาเหี่ยวสมาธิก็คือจะได้คอร์สเต็มพอดี
เฮ้ย stream อยู่ด้วย
จริงเหรอ
เออ เล่นเล่นไอ้นี่ The Trigger อ่ะ
อุ๊ยตายแน่พวกเรา เดี๋ยวไปหาส่อง
ถ้าสวดเร็วถ้าสวดเร็ว อ่ะ
stream เขานะ <laughs> เขาไม่รู้จักพวกเราหรอก สุสานรถหรือวัดรางวะ ตื่นเต้นตื่นเต้น เจอคนดัง
สวดนะโอเคสวด
ที่เกิดกระท่อม เอออย่าเพิ่งหาของหากล่องทองก่อนเลย
เขาหากล่องทองได้หนึ่งกล่องแล้ว
นี่ก็หนึ่งกล่อง มีมองหลังไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวไม่กลัว
ผีอยู่ที่ไหนอ่ะ
ก็เป็นตัว
ผีอยู่ไหน
เฮ้ยอยู่กับโชว์แล้วว่ะ
โชว์โอ้ยโชว์ลากขึ้นข้างบนได้ไหม
ได้ได้ได้นี่
พี่ปักอยู่ตรงนี้ไง ข้างบนมีน้ำกระโดดลงมาได้ อุ๊ย ว่าแล้วติ ไหนมันไล่โชว์ตรงไหนอ่ะ
ฮะ เมื่อกี้มันไล่แล้วมันก็
เฮียบักประตูกูงงมาก อุ๊ย ฉันเกือบตาย เฮียเจ็บแล้วว่ะ ปักทูบกระท่อมให้หน่อย เอาอีเจน เขามาตรงนี้ดิ ผีอยู่ฝั่งกระท่อมเล็ก อุ๊ยอุ๊ยมากลางแมปแล้วมากลางแมปแล้ว คนปักกลางแมประวังนะ เสร็จโอเคเสร็จ เขาอยู่กลางแมปเขาอยู่กลางแมป
โอ้ย ไอเจนหยุด
เห็นแล้ว
หยุดหยุดหยุด
บันนี่เล่นตัวอะไรอ่ะ
พี่ไปก่อน
อุ๊ยโชว์แกพาผีมาหาฉัน
ไปก่อน
ไล่ฉันว่ะ อุ๊ยกูตายแน่อีโชว์เอ้ย อุ๊ยอยู่นี่เหี้ยอยู่นี่อีกโอ๊ยวิ่งไปตรงไหนก็เจอ
กำลังสวด
มีคนตายนะเอาไม่โอเค
แต่มันร้องเองเองแถวนี้
ฉัน ไม่มาไม่มา
พี่กี้ไปสวดอีกพิธีเลยก็ได้ได้เร็ว โอ้ไม่เจมัน
เฮ้ยเขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้ เขาอยู่พิธีกลางอะดิ
ไปช่วย
โอ้ยเขาไปนู่นเขาไปตรงคนแล้วคนตายแล้ว อย่าอุ้ยบันนี่ตาย
ตายหมดเลย คนละตัวแล้วกัน เล่นตัวไหนก็ตัวนั้น พี่กี้สวดเลยก็ได้ โดนไล่
เขาโซนพิธีกลางเราต้องเอาพิธีกลางให้ได้นะเด็กๆ เขาเห็นฉันว่ะ
โอ้ ใจ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยมึงมันตีของตกอ่ะทำอะไรไม่ได้เลย โอ๊ย ไอ้เชี่ยเอ้ย
ตกใจหมดเลย <giggles>
โชว์พี่ไม่รอดโอ๊ย
วิ่งเร็วใช่ไหม
มันตีแล้วมันก็ตีได้ตลอดตลอดอ่ะแล้วมันก็ วิ่งเร็วแล้วมันพ่นยากันยุงอีกมาแล้วกลางหลังระวัง คนเจ็บไปหายาอย่ามาสวด ผีเช็คตู้ได้มันได้ยินเสียงอย่าเข้าตู้กลัวตายบอกเลย วันนี้มองหลังได้ไหมน่ะ กระโดดกระโดดวันนี้กระโดด
ไปพิธีหนึ่งแล้วพี่กี้
ทางแก้ผีตอนนี้ก็คือเอา perk สวดไวไปแค่นั้นแหละ
โอ้ยแม่งเอ้ยตีของตกอะขี้โกงไอ้เหี้ย
อืม
โคตรขี้โกงโคตรขี้โกง
ใครจุกอยู่วะ
รอจุกอยู่
วันนี้หายาให้เจอ พี่ไม่กล้าไปพิธีเลยว่ะโชว์บอกเลย
โดดหลุมไม่ได้อีก
โอเจนสวดอยู่
ไปแล้วนะ ดูแล้วมันไปที่พิธีว่ะ
อุ้ยเห็นได้ไงอ่ะงงมาก อุ้ยไปสวดโชว์ โชว์สวด
ได้แป๊บนึง
ผีเย่เย่กับเจนอยู่อีเจนจะตายนะ อยู่ตรงนี้ สวดเลย
กำลังไป
เจนน่าจะตายสวดเท่าไหร่แล้ว
สวดอยู่ คอมโบกัน
นิพา3ค่ะ ทันไหมวะ
ไม่ได้ติดเฟซว่า
ทันไหม ตัวใครตัวมันนะ
โดนได้ไงไอ้เหี้ย
หนีไปทุกคน บันนี้อย่าห้าวเราสู้ผีไม่ได้เราต้องออก
โอ้ยปิงปิงปิง
เจนออกปุ๊บปิงเลย ประตูยังไม่เกิดประเด็นตรงเนี้ย
แล้วพอหาประตูเจอค่อยมาก็ได้ได้รอดทีละคน
ให้ประตูออกให้ประตูออกอีกก่อนไหม
ฟาร์มกันไปเรื่อยๆก็ได้
อย่าเจอผีอย่าไปเข้าตู้ก่อนนะพี่แอบตู้นะตอนเนี้ย ประตูบานที่2กำลังจะเกิด เฮ้ยทำไมตู้มันมีควันออกมาวะงง ฉันออกประตูใกล้นะฉันออกประตูใกล้ เหี้ยมันเจอฉันว่ะชิบหายแล้ว
เราสู้ผีได้พี่
ช่วยด้วย อุ้ย เจอฉันว่าทุกคน ชิบหายแล้วทุกคนออกไป ทุกคนออก
เฮีย พี่กี้ตีมันไม่ได้
โอเคโอเคพี่จะหนี โชว์หนูจะออกไม่ได้นะน่ะบันนี่มาร์คประตูให้หน่อย
นั่นดิ
มันมีประตู99สักอันไหมฉันฝั่งนี้ไม่มีประตูมันมีประตูอยู่ตรงรถบัสอ่ะ อ๋อพี่ออกนะ
นี่ ไม่พี่กี้สู้ได้สู้ได้เราสู้ได้
จริงเหรอ
จริง โอ้ยเฮีย ตีของ ตกอ่ะ ไอ้เฮียทำไมมีดกูไม่ไกลเท่านี้บ้างวะ ไอ้เฮีย
โชว์ขึ้นมาชั้น2มีประตูโชว์ต้องออกแล้ว มันมีประตูไหน99วะ
โอ้ไม่
พี่โชว์ตายเหรอ
ตาย สู้ได้อะแต่ไม่มีใครมาช่วย
มันไม่ไหว
ต้องช่วยกันลุมอ่ะไม่มีใครมา
มันจะไปสู้ได้ยังไงว่าเกมมันก็บีบให้บังคับให้ออกแมป มันนี่ต้องตายแล้วล่ะ เชี่ย มันนี่เจ็บแล้วโชว์เอ้ย
บ๊ายบายพันนี่
ต้องออกแล้วนะออกแล้วนะพี่อะ ไหนสู้ได้ตรงไหนวะงงนิพาก็บางพอกับผี
สู้ได้จริงๆประคำหลายหมัดมากเลย
เขาไม่ใช่ผีใจดีเหมือนฉันนะอีบ้า
มาไม่ได้หรอกนิพาไอ้เหี้ย
เขาเล่นดีนะเนี่ย